ชองฮา โซมี คิมเซจอง สามคนนี้เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะศิลปินโซโล่ที่มีชื่อเสียงในวงการ คิมโซเฮ คังมีนา อิมนายอง ก็เป็นนักแสดงดาวรุ่งที่มีผลงานน่าจับตามองอย่างมากมาย ยูจองและโดยอนจากวิกิมิกิ ก็เป็นสมาชิกตัวท็อปของวงและปรากฏตัวในรายการวาไรตี้อยู่เสมอ แชยอนไดอา ไอดอลที่มี visual ระดับต้นๆในวงการ และเป็นคนจุดกระแส Ending Fairy ที่ทำต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ ยอนจองจากอูจูซนยอ ผู้มีน้ำเสียงทรงพลังและยากจะหาใครเทียบในปัจจุบัน และโจเจียฉง นักแสดงสาวชาวจีนผู้มีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่ตามวงการบันเทิงในระดับทั่วไป คงจะต้องเคยเห็นผลงานของพวกเธอเหล่านี้ผ่านตากันมาบ้างอย่างแน่นอน แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าในช่วงเวลาหนึ่งทั้ง สิบเอ็ด คนเคยเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปในวงเดียวกัน นี่คือเรื่องราวของ IOI วงไอดอลที่มีช่วงระยะเวลาอันแสนสั้น แต่ยังมีอิทธิพลส่งผลกระทบต่อวงการมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้ รบกวนกดปุ่ม subscribe เพื่อให้กำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ ทั้งหมดเริ่มขึ้นจากรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นแรก รายการที่นำเด็กฝึกจากค่ายต่างๆในวงการ K-pop มาแข่งขันกัน ซึ่งสุดท้ายก็ได้สมาชิก สิบเอ็ด คนที่สร้างผลงานน่าประทับใจตลอดรายการ มาเดบิวต์ร่วมกันในชื่อ IOI ที่ย่อมาจาก Ideal of Idol มีความหมายว่า Idol ในอุดมคตินั่นเอง โดยจะมีระยะเวลาสัญญาวงแค่ สิบ เดือนเท่านั้น ซึ่งวงที่มีสมาชิกที่มาจากหลากหลายค่ายนี้ ก็ได้รับการจัดการบริหารโดยค่าย วาย เอ็ม ซี Entertainment ซึ่งเดิมก็มีแผนที่จะเดบิวต์วงหลังจากจบรายการทันที แต่เพื่อให้สมาชิกมีเวลาพักผ่อนและซ้อมร่วมกันอย่างเต็มที่ ทางค่ายจึงตัดสินใจที่จะเลื่อนการเดบิวต์ไปหนึ่งเดือน เพื่อหาคอนเซปต์ที่เหมาะสมกับตัววงมากที่สุด ทำให้เพลงที่ถูกใช้แสดงในรอบสุดท้ายและตั้งใจจะเป็นเพลงเดบิวต์ของวง กลายมาเป็นเพลง Pre-release แทน เพลงนี้มีชื่อว่า Crush
그동안 평화롭던 내 일상은 안녕. 좋아하게 됐어. 빠져들고 있어. 이럴 줄은 몰랐어. 참 나도 내가 놀라워. Oh my god. 지금 내 심장은 crush boy.
แม้ เอ็ม วี จะไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้น แต่เนื่องจากกระแสรายการที่กำลังพุ่งถึงขีดสุด ทำให้ Crush พุ่งไปถึงอันดับหนึ่งในหลายๆชาร์ต และเป็นเหมือนสัญญาณว่า IOI จะได้รับกระแสตอบรับที่ดีเมื่อพวกเธอเดบิวต์อย่างแน่นอน ในที่สุดเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบหก IOI ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการกับอัลบั้ม Chrysalis พร้อมกับเพลงไตเติล Dream Girls
We are the dream girls, dream girls. 꿈을 향해 달려가 dream girls. 시간은 충분해. 조급해 하지 마. Trust yourself, 넌
แม้ว่าเนื้อเพลงที่มีความหมายว่าจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและตามล่าความฝันต่อไปนั้น จะเข้ากับ story ความเป็นมาของวงเป็นอย่างดี แต่นี่อาจจะไม่ใช่คอนเซปต์ที่เหมาะสมกับวงแบบ IOI มากที่สุดในตอนนั้น เพราะตัวเพลงประสบความสำเร็จแค่ในระดับหนึ่งเทียบกับ Crush ไม่ได้เสียด้วยซ้ำแต่ก็พอจะวางใจได้ เพราะ IOI ยังเหลือเวลาพอสมควร ขอแค่มีเพลงดีๆให้พวกเธอ สิบเอ็ด คนเท่านั้นเอง แต่จู่ๆในการโปรโมทครั้งต่อไป สมาชิก IOI ก็เหลือเพียง เจ็ด คนเท่านั้น เนื่องจาก IOI เป็นวงแรกของรายการ Produce ทำให้ระบบการจัดการหลาย ๆ อย่างยังไม่ลงตัวเหมือนกับวงหลังจากนั้น โดยสัญญาของวงก็เปิดโอกาสให้ต้นสังกัด สามารถนำสมาชิกกลับไปทำกิจกรรมของค่ายได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องผิดที่ เอ็ม บี เค จะดึงแชยอนกลับไปทำกิจกรรมกับไดอา Jellyfish จะจับเซจองและมีนาเดบิวต์เป็นวงใหม่นามว่าคูกูดัน และ Starship จะตัดสินใจเพิ่มยองจอนเป็นสมาชิกใหม่ของอูจูซอนยอ IOI แบบ เจ็ด คนเริ่มทำกิจกรรมโปรโมทด้วยกัน ด้วยการปล่อยซิงเกิลที่ชื่อว่า What a Man
You know you got me saying What a man, what a man, what a man, what a man, good man. 그치? What a man, what a man, what a man, what a man, good man. 그래 네가 맞아.
เพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปินต่างชาติอย่างลินดาลินเดล ที่ยังได้ชองฮามาออกแบบท่าเต้นในเพลงอีกด้วย และถึงแม้จะเหลือสมาชิกแค่ เจ็ด คน แต่เพลงนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในชาร์ตเกาหลี และส่งผลให้พวกเธอคว้ารางวัลถ้วยรายการเพลงมาเป็นครั้งแรกได้สำเร็จ ซึ่งสุดท้ายก็ได้ไปทั้งสิ้นถึงห้าถ้วยเลยทีเดียว หลังจากนั้นเพียงแค่ สอง เดือน IOI ก็กลับมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นการกลับมาที่ครบในรูปแบบ สิบเอ็ด คนอีกด้วย โดยเพลงโปรโมทในคราวนี้ก็ได้โปรดิวเซอร์รุ่นใหญ่ของวงการอย่างผักจินยองหรือ เจ วาย พี มาช่วยทำเพลงให้ ซึ่งเพลงนี้ก็คือ โนมุโนมุโนมุ หรือ Very Very Very
날 너무너무너무 너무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  너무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  너무 좋아하는 그댄 말해줘. 내가 자꾸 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 떠오르는 그대 불러줘.
เพลงนี้ประสบความสำเร็จแทบจะทันทีนับตั้งแต่ปล่อยออกมา ด้วยตัวเพลงสุดติดหูและท่าเต้นสุดน่ารัก ก็ทำให้เพลงนี้ไต่ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของลูกชาร์ตในเกาหลีได้ภายในเวลาไม่นาน และนอกจากจะเป็นเพลงแรกที่พวกเธอได้รับถ้วยรางวัลแบบครบ สิบเอ็ด คนแล้ว IOI ก็ยังสามารถคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่แห่งปีจากเวที Mnet Asian Music Awards มาได้อีกด้วย นับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดของพวกเธออย่างแท้จริง แต่ช่วงเวลาที่สนุกและมีความสุขมักจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ในเดือนพฤศจิกายน วาย เอ็ม ซี ก็ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่ากิจกรรมของ IOI จะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบเจ็ด โดยพวกเธอก็จะทำกิจกรรมวงไปถึงที่สุด ทั้งการปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ต่างๆ ที่พวกเธอให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะกลับมารวมตัวกันเมื่อผ่านไป ห้า ปี และจัดคอนเสิร์ตอำลา Time Slip IOI เป็นเวลา สาม วัน ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม แต่ก่อนหน้านั้น IOI ก็ยังมีผลงานอำลาอีกหนึ่งเพลงอย่างเป็นทางการซึ่งหลังจากได้รับการติดต่อจากโปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงมากหน้าหลายตา เพลงสุดท้ายอย่างเป็นทางการของ IOI ก็เป็นผลงานของ อูจี จาก เซเว่นทีน กับเพลงที่ชื่อว่า โซนากี หรือดาวพัว
이제 그만 다 끝일까? 이 빗물도 내 눈물도 비에 젖어 추위에 떨고 싶진 않아요. 정말 언젠가 너무 차디찼던 빗물이 따뜻한 눈물이 되어 흘러내리겠죠. 괜찮아요. 금방 지나갈 소나기죠.
นี่กลายเป็นอีกเพลงของ IOI ที่สามารถทำ Real Time All Q ได้ ด้วยเนื้อหาถึงการจากลา ไม่ว่ามันจะเปียกปอนเศร้าสร้อยขนาดไหน แต่สุดท้ายมันก็จะผ่านไป และสักวันจะมาเจอกันใหม่ ยิ้มและหัวเราะให้กันอีกครั้ง ก็คงจะพูดได้ว่านี่เป็นเพลงจากลาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเพลงหนึ่งของวงการนี้เลยทีเดียว แม้ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจะไม่ถึงหนึ่งปี แต่ IOI ก็ได้สร้างตำนานหลายอย่างประดับวงการไว้ ชนิดที่ว่าจะถูกจดจำไปอีกนานแสนนาน และที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือผลงานโซโล่ของสมาชิกแต่ละคน ที่กำลังล้วนแต่ไปได้ดีในวงการตอนนี้ มันจึงไม่แปลกที่จะมีการพูดคุยถึงการ reunion ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาสมาชิกก็ยังไปมาหาสู่กันตลอด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนัดทานข้าวหรือเจอกันตามรายการเพลงเสียมากกว่า แต่ในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ก็มีข่าวว่า IOI จะกลับมารวมตัวทำกิจกรรมด้วยกันอีกครั้ง ซึ่งในตอนแรกหลายคนก็ไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง แต่สุดท้ายก็เป็น member ที่ออกมา confirm ข่าวนี้ด้วยตนเอง และในขณะที่แฟนคลับกำลังรอคอยการกลับมาของพวกเธออยู่นั้น ก็มีข่าวมาอีกครั้งว่ากิจกรรมการกลับมารวมตัวของพวกเธอจะถูกเลื่อนออกไป จากสาเหตุของตารางสมาชิกและคอนเซปต์ที่ไม่ลงตัว จนสุดท้ายเมื่อมีข่าวถึงการโกงผลคะแนนของรายการ Produce ออกมา แม้ว่าพวกเธอจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง แต่การ reunion มันก็ดูจะเป็นไปไม่ได้เอาเสียแล้ว จนกระทั่งในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันครบรอบ ห้า ปีเดบิวต์วง พวกเธอก็ได้ทำตามสัญญา จัดไลฟ์พิเศษมานั่งพูดคุยกันอีกครั้ง และแม้จะรวมตัวกันได้ไม่ครบ เพราะสมาชิกบางคนติดงานหรืออยู่ต่างประเทศ แต่พวกเธอก็แสดงให้เห็นแล้วว่า สายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ เหมือนกับฝนที่โหมกระหน่ำ ก็จะมีสายรุ้งพร้อมท้องฟ้าที่สดใสรออยู่ ไปอีกนานแสนนานอย่างแน่นอนครับ
이제 그만 다 그칠까? 이 빗물도 내 눈물도 비에 젖어 추위에 떨고 싶지 않아요. 정말 언젠가 너무 차디찼던 빗물이 따뜻한 눈물이 되어 흘러내리겠죠. 괜찮아요. 금방 지나갈 소나기죠.